สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับค่ายนิสสันนะครับได้ ออกรถยนต์ คิก e-Power รุ่นพิเศษนะครับที่เขาเรียกว่า สีพิเศษขึ้นมา 2 รุ่น 2 สีด้วยกันนะครับ หนึ่งในสีนั้นหนึ่งใน 2 สีนะครับนอกจากสีน้ำเงินก็คือสีเหลืองคันข้างหลังผมที่เขาเรียกว่า Yellow Sunlight นะครับ มี Ambient Light ภายในด้วย 7 สีนะครับผมเองยังไม่เคยใช้นิสสันคิก e-Power ในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะครับตอนนี้เอามาใช้ 5-6 วัน เดี๋ยวจะไปพัทยากันแล้วไปดูกันว่ารถนิสสันคิก e-Power นะครับ ทางเลือกใหม่ในการใช้พลังงานเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างน่าใช้ตรงไหนไปดูกันเลยครับ
สำหรับ Nissan Kicks e-Power ใหม่ที่เพิ่งออกมาในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ได้มีการเพิ่มสีใหม่ขึ้นมา 2 สีนะครับ เรียกว่าเป็นการเติมความสดใสนะครับ ด้วยสีภายนอกนะครับได้แก่สีเหลือง Sunlight นะครับคันนี้นะครับแล้วก็สีน้ำเงินที่เรียกว่า Night Blue นะฮะ พร้อมกันนั้นก็นิสสันก็ยังได้เสริมความหรูหราของห้องโดยสารภายในด้วยชุดแต่ง Stylish Package ที่เรียกว่ามีไฟ Ambient Light ที่บริเวณข้างแผงประตูแล้วก็พื้นห้องโดยสารตอนหน้านะครับ พร้อมกับ ไฟ Welcome นะครับเมื่อเปิดประตูหน้า แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่ง วัสดุสีเงินบริเวณแผงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เสริมความพรีเมียมในห้องโดยสาร ในเรื่องของการออกแบบภายในเนี่ยนะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power นะครับ เรียกได้ว่าตอบรับ ไลฟ์สไตล์ในแบบของคุณได้เลยนะครับ โดยที่ออกแบบภายในห้องโดยสารที่โดดเด่นด้วย แผงคอนโซล แล้วก็เบาะหนังสี two-tone นะครับ โทนดำนะครับดำส้ม หรือดำส้มแทนนะครับเพื่อความมีสไตล์ในแบบของทุกคนนะครับ มอบประสบการณ์การเดินทางแบบใหม่ที่ค่อนข้างจะเงียบสงบและเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับสะดวกสบายและเดิน เติมเต็มความเพลิดเพลินตลอดระยะการเดินทางอย่างมั่นใจและก็ค่อนข้างจะเร้าใจเลยทีเดียว มีให้เลือกในรุ่นย่อยนะครับรุ่น V และ VL นะครับโดยยังคงราคาจำหน่ายในราคาเดิมนะครับ พร้อมกับเสริมความอุ่นใจของลูกค้าขึ้นไปอีกขั้นนะครับด้วยการขยายเงื่อนไขการรับประกันแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับของ นิสสัน คิกส์ อี-พาวเวอร์เนี่ยนะครับก็ ขยายการรับประกันออกไปเป็น 10 ปีโดยไม่จำกัดระยะทางนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า e-power คืออะไรนะครับ เทคโนโลยี e-power เนี่ยนะครับประกอบด้วยเครื่องยนต์ ขนาดเล็กนะครับแบบ 3 สูบ 1.2 ลิตรนะครับที่ให้กำลัง 129 แรงม้านะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับหรือที่เรียกว่า generator นะครับ inverter นะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับโดยเครื่องยนต์สันดาปภายในกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะผลิตกระแสไฟฟ้าไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะครับ ที่มีขนาดค่อนข้างจะกระทัดรัดนะครับแล้วก็ส่งผ่านไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนโดยไม่ต้องชาร์จไฟจากภายนอกนะครับ ทำให้ผู้ขับสัมผัสถึงการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าในแบบรถยนต์ไฟฟ้า 100% ทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับเครื่องยนต์สันดาปภายในของ Nissan Kicks เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1,200 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 12 วาล์วนะครับผลิตแรงม้าได้ 129 แรงม้านะครับแล้วก็ เป็น รถยนต์ไฟฟ้าที่เขาเรียกว่าใช้ เครื่องยนต์ ไปหมุน generator นะครับเพื่อปั่นกระแสไฟแล้วก็ไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่จากนั้นใช้แบตเตอรี่ เป็นหน้าที่ของแบตเตอรี่นะครับในการขับเคลื่อนนะครับให้รถ พุ่งไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเครื่องยนต์แล้วก็การใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง เครื่องยนต์ของ Kicks เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์129 PS แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิด 200 นิวตันเมตรครับแล้วก็
เป็นเครื่องยนต์ที่มอบอัตราเร่งได้ดีทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ออกตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับรถขับ Compact SUV ระดับนี้นะครับ การขับขี่ในเมืองนะครับ ถือว่าเป็นรถที่มีไซส์ขนาด พอเหมาะนะครับ แล้วก็คล่องตัวทีเดียวนะครับ ในการที่เราจะ ใช้งานในเมืองนะครับ พื้นที่เล็กๆนะครับถนนแคบๆ ก็ถือว่าคล่องตัวสูงนะครับ โหมดขับเคลื่อนนะครับ ของรถ นิสสันคิกนี่มีอยู่ด้วยกัน 3 โหมดนะฮะ ในระหว่างที่เรา เดินทางนะครับใช้รถยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะติด นะครับ แล้วก็ทำงาน เพื่อ ส่งไปยัง หมุนส่งไปยัง generator นะครับ เพื่อไป ผลิตไฟฟ้านะครับ ในระหว่างที่เราเดินคันเร่งเนี่ยนะครับ ก็เครื่องยนต์ทำงานนะครับ เมื่อไหร่ที่เรายกคันเร่งนะครับ จอแสดง ที่หน้าปัดจะแสดงให้เห็นว่า generator ก็ปั่นไฟเข้าไปเก็บที่แบตเตอรี่ไป พร้อมๆกันนะฮะ สัญลักษณ์ก็จะเหมือนสัญลักษณ์ของ เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ ก็จะขึ้นที่จอแสดงผลทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นมาตรวัดนะครับของรถ มาตรวัดความเร็วก็จะเป็น อนาล็อกนะฮะก็คือแสดงมาตรวัดความเร็วสูงสุดไว้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ รถคันนี้นะครับ ตามสเปคก็ทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวานก็ได้ลองขับแล้วนะครับ ก็บนถนนไฮเวย์โล่งๆ ก็สามารถที่จะไปได้แบบ โดยไม่ยากนะฮะไม่ต้องบดขยี้ไม่ต้องฝืนไม่ต้องเค้นกันนะครับ ก็ขับสบายๆ แล้วก็ช่วงล่างการตอบสนองเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีกว่านิสสันหลายๆ รุ่นเลยทีเดียวนะฮะ feeling ของคิกออกมาในสไตล์ของนุ่มหนึบนะครับ นุ่มแล้วก็หนึบแล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างจะ หนักแน่นแล้วก็ให้ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่ารถเป็นรถที่คล่องตัว ภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ ความ ทันสมัยในเรื่องของระบบ infotainment ก็มีมาพอประมาณนะครับ ระบบความปลอดภัยในการช่วยเตือนเรื่องของการขับขี่การเปลี่ยนเลนสลับซ้ายขวา การเตือนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็มีมาครบนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าพอใช้ได้นะครับ
ให้ความสุนทรีในการเดินทางพอสมควรนะครับแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิได้นะครับ จุดเด่นของ เกียร์แล้วก็การขับเคลื่อนนั่นก็คือเรื่องของ one pedal นะครับเรื่องของการใช้โหมดเกียร์ขับเคลื่อน เมื่อเราใช้โหมด EV ขับเคลื่อนรถนะครับ ความหน่วงของ แบตเตอรี่นะครับช่วยในเรื่องของการเบรกที่เราเรียกว่าแป้นเบรกและคันเร่งอยู่ในแป้นเดียวกันเมื่อเรา ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ช่วยให้เรา safe ในเรื่องของการเบรกได้ดีทีเดียว เมื่อเราผ่อนคันเร่งยกคันเร่งเนี่ยนะครับ รถจะมีความหน่วงนะครับเพื่อชะลอแล้วก็เบรกด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องละเท้าจาก คันเร่งไปแป้นเบรกนะฮะ โดยเฉพาะในช่วงความเร็วต่ำในการใช้งานในเมืองเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์ทีเดียว ในเรื่องของการใช้งาน ขณะที่ผมใช้รถอยู่เนี่ยนะครับเดินทางในเมือง เครื่องยนต์ก็จะ ชาร์จ แบตเตอรี่ปั่น generator เพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปเก็บ ในแบตเตอรี่ด้วยนะฮะแล้วก็ ผมยังสามารถดูได้จากปริมาณแบตเตอรี่ที่หน้าจอนะฮะว่ามีปริมาณมากน้อยแค่ไหน ผมสามารถเลือกที่จะใช้โหมด EV หรือว่าปิด EV ก็ได้นะครับ ถ้าผมใช้โหมด EV ในการขับเคลื่อนนะครับ เครื่องยนต์ก็จะไม่ทำงานนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมยกคันเร่งนะครับ เครื่องยนต์ ก็จะทำการปั่น generator นะครับ เพื่อจะ ปั่น ผลิตกระแสไฟเข้า save ในแบตเตอรี่นะครับ แล้วใช้โหมด EV ในการขับเคลื่อน แล้วก็คันเร่งก็จะเปลี่ยนเป็นระบบ One Pedal ทันทีนะครับ เมื่อขับเคลื่อนในโหมด EV ผมยกคันเร่งเมื่อไหร่นะครับ ความเร็วก็จะชะลอลง จะมีอาการรถจะมีอาการ เหมือนกับเราแตะเบรก ช่วยนิดหน่อยนะครับ การชะลอรถก็เป็นไปอย่างง่ายดายไฟเบรกก็ติดนะฮะข้างหลัง การควบคุมค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ขับความเร็วสูงก็ค่อนข้างจะสนุกนะฮะประสิทธิภาพการยึดเกาะถือว่าดีทีเดียวนะครับ ในระดับความเร็ว 120 140 ไปจนถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในสเปคที่เรียกว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่เอาอยู่นะฮะ น่าใช้ครับ เป็น Compact SUV ที่ ถือได้ว่า น่าใช้ทีเดียวของนิสสันนะครับณเวลานี้นะฮะ เทคโนโลยีใหม่ๆซึ่ง คือแต่ละค่ายก็พยายามหาจุดขายนะครับมาขายเพื่อที่จะบอกว่า รถ EV ของตัวเองเนี่ยมีจุดดีจุดเด่นตรงไหนแต่ว่าผมเชื่อว่าผู้ใช้ รถยนต์ต้องรู้ดีว่า สำหรับรถ EV แล้วเนี่ยอุปสรรคมันอยู่ตรงไหนบ้างในการที่เราจะใช้งานประเด็นแรกก็คือคำถามตอบคำถามที่ว่า เมื่อคุณใช้รถ EV นะครับ คุณสามารถวิ่งระยะทางไกลได้สูงสุดแค่ไหนนะครับบางค่ายก็เคลมกันว่าได้500กิโลเมตรนะครับ ถึงมาจากแบตเตอรี่ เต็มมาจนถึง ใช้จนหมดแบตเตอรี่ครับวิ่งได้500กิโลเมตรตามสเปคแต่เมื่อใช้กันจริงๆจังๆแล้วก็ ยังไม่ได้ ชัดเจนนะว่าจะได้ตามสเปคหรือเปล่านะครับ แล้วก็เมื่อต้องชาร์จ นะครับพลังงานแล้วใช้เวลาชาร์จเร็วชาร์จไวได้แค่ไหนนะครับกี่ชั่วโมงถึงจะเต็มนะครับแล้วก็ facility ต่างๆที่มีให้กับรถไฟฟ้านะครับจุดเติมจุดชาร์จ รถ มันมีปริมาณมากน้อยเพียงพอไหมนะครับในการที่จะ อำนวยความสะดวกให้เราเวลาเราเดินทางไกลโดยเฉพาะไปใช้งานต่างจังหวัดนะครับ เสียงเครื่องยนต์ในนิสสันคิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสียงที่หวานใช้ได้เลยนะฮะเวลาเราใช้ บนความเร็วสูงหรือว่า จะพูดง่ายว่ารอบเครื่องยนต์สูงๆนะฮะ ก็เสียงเพราะทีเดียว ครับคุณผู้ชมครับสำหรับ นิสสัน คิกส์ อี-พาวเวอร์ นะครับถือเป็นรถ Compact SUV ขนาดเล็กของค่ายนิสสันที่น่าใช้อีกคันหนึ่งทีเดียวนะครับในราคาที่ ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับในระดับ 800,000 กว่าบาทถึง 1 ล้านบาทต้นๆนะครับถือเป็นรถยนต์ที่น่าใช้ทั้งในเมืองแล้วก็ออกนอกเมืองนะครับการขับขี่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ภายในค่อนข้างสะดวกสบายนะครับการ control ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ผมเองรู้สึกจะหลงรักเจ้า นิสสัน คิกส์ อี-พาวเวอร์ ตัวนี้เข้าแล้วละครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ติดตามทีมงานของนิตยสารอาคาแล้วก็ ACAR News ออนไลน์เว็บไซต์แฟนเพจนะครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขออนุญาตล่ำลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ